สวัสดีเพื่อนด้วยนะผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาเพื่อนมาเพิ่มในส่วนของยอดแชร์โพสต์ของ TikTok นะผมหรือว่าคลิปวิดีโอ TikTok นั่นเองนะครับทำยังไงมาดูกันได้เลยนะอันดับแรกเพื่อนคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เพื่อนได้เลยเพื่อนจะเข้าสู่เว็บไซต์ SPESMM ได้เลยนะหรือว่าเพื่อนที่ดูผ่านคลิปสั้นคลิป short คลิป reel จะเป็น QR code ด้านล่างสแกนเข้าสู่เว็บไซต์ได้เลยนะอยากเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วเพื่อนมากดสมัครใช้งานปุ่มเขียวๆตรงนี้กันก่อนได้เลยนะผมคลิกเข้าไปได้เลยนะ กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านให้เรียบร้อยที่สำคัญติ๊กช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวอย่างนี้แล้วกดสมัครใช้งานได้เลยนะหลังจากสมัครใช้งานเสร็จเรียบร้อยเพื่อนมาลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะผมหรือว่าเพื่อนจะลงชื่อเข้าใช้ผ่าน Google ปุ่มสีเขียวตรงนี้ก็ได้นะกดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะ เข้าสู่หน้าเว็บไซต์เพื่อนอยู่ในส่วนของหน้าเมนูคำสั่งซื้อใหม่เมนูซ้ายบนอันแรกนี้เลยนะผมตรงกลางหน้าจอเพื่อนจะเห็นโลโก้หลากหลายโลโก้เพื่อนเลือกเลยนะเลือกในส่วนของ TikTok ได้เลยนะผมเลื่อนลงมาเจอหมวดหมู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปมีหลากหลายหมวดหมู่เพื่อนเลือกเลยนะผมเพื่อนเลือกในส่วนของ TikTok เพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะบริการเลือกบริการเพื่อนสนใจถูกใจได้เลยนะผมในส่วนของคำอธิบายอย่าลืมอ่านกันด้วยนะผมอ่านเสร็จเรียบร้อยมาในส่วนของลิงก์นะผมไป copy ลิงก์คลิปวิดีโอที่เพื่อนอยากเพิ่มยอดแชร์ได้เลยนะเป็นคลิปวิดีโอนี้นะผม ยอดแชร์อยู่ที่9แชร์เองแล้วนั้นนะกดปุ่มแชร์นะมันจะมีคำว่า copy อยู่นะผมหรือว่าคัดลอกลิงก์ด้านบนนี้ไปเลยก็ได้นะ เอาลิงก์มาวางไว้ตรงนี้นะผมใส่จำนวนที่ต้องการนะผมเพิ่มไปสัก100แชร์แล้วกันนะแล้วกดสั่งซื้อได้เลย ขึ้นหน้าต่างเขียวๆอย่างนี้ยอดแชร์ของเราลองเพิ่มเข้ามาก็รอสักพักหนึ่งนะครับระหว่างที่รอเดี๋ยวต้องขอแนะนำเมนูต่างในเว็บไซต์เพื่อนเลยแล้วกันนะในส่วนของลุงประวัติการสั่งซื้อนะผมจะบอกออเดอร์ต่างที่เราเคยสั่งซื้อไปนะผมตรงนี้เราจะเป็นวันที่นะผมเลขรหัสออเดอร์บอกตรงนี้เลยนะรายละเอียดต่างๆจะบอกอยู่ตรงนี้นะผมด้านขวาสุดตรงนี้จะเป็นสถานะแล้วถ้าเสร็จเรียบร้อยขึ้นสีเขียวว่าเสร็จเรียบร้อยเพื่อนเลยนะ อันในส่วนของเมนูบริการนะผมจะบอกบริการต่างๆในเว็บไซต์เพื่อนเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นบริการอะไรต่างๆเพื่อนสามารถมาเลือกบริการนั้นที่เมนูด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะ อันในส่วนของเมนูเติมเงินนะผมก็จะมี5ช่องทางการเติมเพื่อนเลยทีเดียวนะผมไม่ว่าจะเป็น TrueMoney Wallet สแกน QR Code ซองอ่างเปาคริปโตหรือว่าชิวเพย์นะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างให้เพื่อนดูเป็นสแกน QR Code ละกันนะผมใส่ยอดจำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะขึ้น QR Code อย่างนี้เข้าแอปธนาคารที่มือถือสแกนจ่ายได้เลยนะสแกนจ่ายเสร็จเรียบร้อยนะผมยอดเงินของเพื่อนจะขึ้นด้านขวาบนตรงนี้เลยนะในส่วนของเมนูแนะนำเพื่อนนะเพื่อนสามารถมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้ผมไปแชร์กับคนอื่นๆได้เลยนะจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะผมถึง 5% กันเลยทีเดียวนะผมถือว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษอย่างหนึ่งให้กับเราเลยนะในส่วนของเมนูรับของขวัญนะเพื่อนสามารถมารับในส่วนของยอดวิว TikTok ฟรีๆได้ที่พี่ตรงนี้ได้เลยนะกดวางลิงก์ก็ใส่จำนวนที่ต้องการกดรับของขวัญได้เลยนะผมจะได้ในส่วนของยอดวิว TikTok กันเลยฟรีๆเลยนะ ตัวช่วยเหลือนะผมเพื่อนมีปัญหาอะไรต่างๆมาที่เมนูนี้ได้เลยนะสามารถติดต่อแอดมินผ่านเว็บไซต์ตรงนี้เลยก็ได้นะผมกรอกรายละเอียดต่างๆไปจะแนบไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะแล้วกดส่งตั๋วไปได้เลยหรือเพื่อนจะ add ไลน์ตรงนี้ก็ได้นะผมปุ่มไอคอนไลน์เนี่ยคลิกเข้าไปจะเป็น QR code เพื่อนสแกน add ไลน์ได้เลยนะผมแอดมินก็พร้อมตอบเพื่อน24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้นะผมคิดว่าในส่วนของ TikTok ยอดแชร์ที่ผมเพิ่มไปน่าจะเพิ่มมาแล้วลองไปเช็คดูก่อนนะ ตอนนี้9แชร์กด refresh ดูเลยแล้วกันนะครับ ทยอยเพิ่มเป็น 70 แชร์แล้วนะผมกำลังทยอยเพิ่มให้กับเราเลยนะผมก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะผมผมจะรออีกสักพักหนึ่งนะผมให้ยอดแชร์ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปนะผมเราก็สั่งซื้อไป100นะผมตอนนี้เขาทยอยเพิ่มไป70แล้วนะครับผมตัดคลิปวิดีโอไปตอนที่ยอดไลค์ยอดแชร์ของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมรอมาสักพักหนึ่งนะผมตอนนี้ยอดแชร์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยตามที่สั่งซื้อไปแล้วนะผมไม่นานมากนะผมแป๊บเดียวเองเท่านั้นนะยอดแชร์ผมก็เพิ่มขึ้นมาเลยนะผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะเว็บไซต์ SPESMM นะผมเว็บไซต์สามารถเพิ่มยอดไลค์ยอดแชร์ยอดผู้ติดตามยอดอะไรต่างๆให้เพื่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook YouTube TikTok Instagram ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะผมเพื่อนสนใจใช้บริการเว็บไซต์สามารถคลิกลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอเพื่อไปใช้งานกันได้เลยนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ